มานั่งเลี้ยงควายจ้า หนาวแล้ว ลมหนาวมาแล้ว เป็นฤดูเฮาต้องหาฟางไว้แล้ว คนเกี่ยวข้าว แต่ว่าทางนี้เพิ่นเกี่ยว เพิ่นใส่รถแหมจ้า ใส่รถเกี่ยว แล้วฟางรถเกี่ยวนี่มันจะบ่ค่อยงาม ควายจะบ่กินดีท่อนฟางอันมือเกี่ยวเด้จ้า แต่กะสิหาเบิ่งลานใดเพิ่นนั่นใส่มือเกี่ยวนะจ้า หาเฟียงไว้ถ้าลูกถ้าเต้า หน้าฤดูอึด อึดหญ้าอึดนั่นก็ เฮาก็ต้องกักตุนฟางไว้ แต่ว่าปีนี้สิหายากแน่ คนใส่รถหลายกว่ามือจ้า แต่ก็พอมีอยู่ สังเกตเห็นผู้เพิ่นเอามือเกี่ยวก็พอมีอยู่ ก็สิหาเอาฟางกักตุนไว้ถ้าลูกเต้าเฮาหน้าอึดฟางเนาะจ้า นี่ล่ะชีวิตคนเลี้ยงควาย อยู่กับธรรมชาติจั่งซี้ล่ะจ้า ผู้ใดสิเลี้ยงควายก็ขอแนะนำเด้อจ้าว่า ให้มีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของ เพราะว่าควายเฮาก็หลายตัวออกมาเรื่อย ถ้าบ่มีแปลงหญ้าของเจ้าของนี่ลำบากจ้า หาแต่หญ้าข้างนอกเฮาก็ต้องระวังพร้อม ถ้าไปถืกยา ถืกว่านถืกยาก็ถือว่าอันตรายเลยล่ะจ้า ถ้าสิไปเอาหญ้านาไผ สิพาไปเลี้ยงไส เฮาต้องถามเพิ่นเด้จ้า เพราะว่าดงทองมีประสบการณ์แล้ว ดงทองมีประสบการณ์แล้ว คือว่าเอาควายไปเลี้ยงนาเพิ่น ไปล่ามใส่นาเพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่นฉีดยาเนาะจ้า เพิ่นฉีดยานำคันแท เอาควายไปล่ามใส่ เห็นหญ้าเพิ่นงาม ผลสุดท้ายเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าคา ฉีดยานั่น กินเบิดฝูงเลยจ้า แต่ก็รอดมาได้ย้อนอาจารย์สันดาฟาร์มเนาะจ้า ขออนุญาตเด้อจ้า อาจารย์สันดาฟาร์มมันก็โทรไปถามเพิ่นเนาะจ้า โทรไปถามเพิ่นก็เมตตาบอกวิธีรักษา แล่นหาซื้อหยูกซื้อยามารักษา งัวควายก็เซามา มีลูกมีเต้าออกแม่แพร่ลูกมาได้ทุกมื้อนี้ ถ้าบ่มีสันดาฟาร์มก็จักสิเป็นจั่งใดบุจ้า งัวควายก็เลย ก็ได้การแนะนำหลายอย่างจ้า ดูแลสุขภาพงัวควาย ทำพยอกพยาธิ ทำหยัง ได้มาจากกัน เฮาก็เบิ่งยูทูบเนาะจ้า เฮาเลี้ยงควายใหม่ๆ เฮาบ่มีประสบการณ์หยังดอก บ่มีความรู้หยัง บ่มีประสบการณ์ ก็เปิดหาฟังยูทูบ เปิดเบิ่งยูทูบ เลยเปิดไปพ้อช่องสันดาฟาร์มเนาะจ้า ก็ฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็เลย จับเอา การรักษาดูแลงัวควายมาใส่ได้ผลดีจ้า ทำพยาธิ ควายคลอดลูกออกมาเฮากะล้างมดลูก ควายก็เป็นสัตว์เร็วจ้า เป็นสัตว์ไว แล้วก็แม่ควายก็สุขภาพแข็งแรง ทำพยาธิให้ทุก 6 เดือนก็แข็งแรง ควายก็มีแต่โตอ้วนๆ สมบูรณ์จ้า เฮาก็มือใหม่บ่มีความรู้เนาะจ้า ก็ศึกษา เฮาก็เบิ่งก็ฟังก็ศึกษาไปเรื่อยๆ เห็นผลดีจ้า นี่คือชีวิตคนเลี้ยงควายเนาะจ้า มีหยังก็เว้ากันเนาะจ้า ในกลุ่มคนเลี้ยงควายนำกันนี่แหละจ้า เฮ็ดคลิปมาเว้าสู่กันฟัง บ่มีหยังเฮ็ดแล้ว คนเลี้ยงควายก็ถ่ายควายนี่แหละจ้า มื้อนี้ก็ส่ำนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ